ก่อนดูคลิปอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ
My wings flap, my sneezes are flame-nadoes, and my super fire beam breath's only getting stronger.
วันนี้ทำไมเจอแต่บูชเชอร์บลิกวะ ไม่ชอบ เลย
No more getting treated like a hatchling.
จัดเลยคุณไทยจัดมันเลย
No.
โอ้เจ็บ เออ ครึ่งหลอดกูเข้าไปกูโดนอะไรบ้างเนี่ย
<laughs> โดนทุกอย่าง
เออ เออนี่ไงเธอหยิบมาเล่นเวท <laughs> หยิบมาเล่นเวทไง
I'm so hungry I could eat a whole bunch of Gromp.
เฮ้ยเล่นเวทมันแรงนะเว้ยแรงมากด้วย
เออเธอจำไม่ได้เหรอตอนนั้นโดนดอกแล้วเธอจำไม่ได้เหรอ ว้า
ตายเรียบร้อยฮะ เรียบร้อยฮะ
เฮ้ย
เออ เก็บเลือดเก็บเก็บเอาแล้วไม่มีใครเก็บอ่ะเออ
เออ
ดอกไม้
ออกมาอะไรดึกแล้วยังไม่นอน
โคตรเก่าอ่ะ
จริงมืดกู
เก็บเลยเออไอ้นี่ใครวะไอ้บังใช่ไหม
เออเคเอเคเลเนี่ยบาง
เอา
เออ
Marino said
อุ้ยอุ้ย
no more Imperial Dragon.
อุ้ย อย่าดูถูกบอลผมมีริโอนะ ไม่ตาย เออ โอ้ยโอ้ยเฮีย เออ เออ อะไรไม่ได้โอ้ยเฮียตายก่อน
โคตรเหงาเลยเนี่ยไอ้เหี้ย <coughs> แล้วทำไมมันโดนกูอ่ะ
อ๋อขึ้น ขึ้นขึ้นแล้วไม่มีใครตาย
โอ้ เฮ้ยหกโมงหกโมง ไอ้บังใจเย็นลูกเออ เอาไม่ตายไอ้เหี้ย ตาย โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ นั่นแหละนั่นแหละอืมอืมโอ้ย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  ใจเย็น
อ้าว ไปเลยไประเบิดตายงู ไปเลยบัง ไปเลย เบิ่ม เอาจริงขึ้น เออ
เนี่ยลุมตี
โอ้โอ้ยเห็นลากูแตก เห็น เอารีบพามันย้ายมาเถอะเร็ว
เรียบร้อยฮะ อ่า
เออเปลืองมานาไอ้เหี้ย แล้วประเด็นเอาดาฮาเวทมาไม่เล่นเวทอะนะ โอ้ เออ
So close. Can we go now?
จะเป็นไข้เลือดออกไหมเนี่ยไอ้เหี้ยโดนยุงต่อเนี่ย เอือ
ขามัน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  ขามันอืมนั่นแหละนั่นแหละ
เบิ่ม
อืม
เปิด
ทีโมทีโมไม่ใช่ทีโมยุงยุงยุง
ระวังยุงยุงลาย
แต่ทีโมแม่งเจ้าพี่ว่ะเฮียชิบหายละเอาเรื่องก่อน เอา
มาแล้วมะเร็งมาแล้วทุกคน มะเร็งมาแล้วเออเห็ด
นี่ไง
โอ้ย เอ้ยไอ้เหี้ยเหลือขี้ให้กูจิ้มหน่อย
กูหนักกว่าอีก ไอ้เหี้ยจะลาดคีฟก็ไม่ได้ลาด บังเหยียบดิบังเหยียบบังเหยียบนั่นไอ้เหี้ยเราไม่เหยียบจริง
เออ เออสายยาคุมไหมสายยา
เออโคตรคุ้มไอ้เหี้ย ได้
ตาย โอ้ย
อุ้ย เออ
โอ้ ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย มันยังไม่ตายได้ไงวะ อ้าว หยิบฮิวมาตอนไหนเนี่ยไม่รู้เลย
มาเลยมาเลยมาเลย
เฮ้ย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  เอือ
ไม่ต้องถึงไอ้ตัวนั้นอะ
Yeah, right. Thank you.
อุ้ยอุ้ย อุ้ยโดนกูด้วย
มาแล้วมาแจกแล้ว
เรียบร้อยฮะ
โอ๊ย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  เอือ
ไม่ตายเฮีย
I can't eat.
มึงก็ตายซะไอสัตว์
อุ้ยอุ้ยทำไมมาลาดมันไม่ตายวะ
อืมกูไม่ตาย
ไอ้วาลาดิเมียเหี้ยมันยังไม่ยอมตายอ่ะ มาแล้วมาแจกอีกรอบ
เฮ้ ย
โอ๊ย
เอ้ย ดูด้วยครับ
เอ้ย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 
เก็บเลือดดิบีบเก็บเลือดดิบีบ อืม แล้วจะไปตีทำไมล่ะ อ่า
อ่า เมาส์หลุดเมาส์หลุด โอ้วันหลังวาดคิวเชี่ย เอ้ยมา
กูไทยเป็นขั้นสุดท้ายแล้ว
เออ มะเร็งขั้นสุดท้าย ไอ้เหี้ยไม่ถึง ทำคีโมด่วนๆกูเนี่ยไอ้เหี้ย
เอ้าแล้ว
ศูนย์เก้าสิบเอ็ดโอ้ยกูเหลือจะเชื่อ
กูอยู่นอกระยะแล้วกูโดนได้ยังไงวะเนี่ย งงเลยกูไอ้เหี้ย
เอ้ย เลสิตเธอทุเรศ
อยู่นอกระยะแล้วกูโดนเฉย
Your fault?
เฮ้ยกูขึ้นไม่ได้
อย่าเหยียบนะอย่าเหยียบนะอย่าเหยียบอย่าเหยียบอย่าเหยียบ
โดดบอร์ดด้วยเฮีย
เกือบเกือบ
ตาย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 กันหมด
โอ้ยกูเหยียบด้วยโอ้โหไอ้เหี้ย
ตายตายหากันหมดไอ้เหี้ย เออ เฮ้ยเฮียตอนไม่ตายวะ
โอ้ยเหี้ย นี่กูเก็บแตกหน่อยไม่ได้เนาะ
ไมโลมันแรงเธอ
แกไม่รอดแน่
They were mean.
แต่กูครบแล้วอืมไอ้ยังไม่ครบ ขาดอีกร้อยหนึ่ง
What in my stew again?
ว้าเหี้ยตีไม่ได้
ขามันขามัน ตาย
อ้าว อ่า เออ เอื้อ
เออ เหนื่อยว่ะ
กูไม่น่าสรรหาหยิบมาแล้วไอ้เหี้ยยาสุโอะเนี่ย
กูเกือบแตก
เออ
Aw, I like you.
ใจร่มๆนะครูไทย
อันนี้กูได้ขึ้นแค่รอบเดียวเองก็ไม่ได้ขึ้นอีกเลยตลอดกาล
อยู่กับบีไม่เคยขึ้นเลย
เฮ้ยจังหวะนี้แหละ
ในจังหวะนั้นเอง
โหโดนไป
ในขณะนั้นเองในขณะนั้นเอง
เออในขณะนั้นเองกูได้คิวแรกแล้วในที่สุดเนี่ย
ไม่น่ารอดนะอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่ได้
ว้า
ตาย
เฮ้ยอย่าเหยียบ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 
เธอเธอไปไปไปสู่ไซดิ
เออ
โอ้ยเหี้ย เออนำวิถี <laughs> วิถี อะไรวิถีก็มีฉันสิ้น
Dragon does whatever he feels like doing.
นะ
Oh, sorry for
<laughs>
โอ้ my god
เอ้ยเหี้ย
เอ้ากดผิดกูจะกด อัพ ดับเบิลยู มันกดวินวอลเฉยเลยไหวชีวิต
Am I finished?
เราเราค่อยๆโค้งไปก็ได้ถ้างั้นอ่ะ
แล้วเหยียบไปโดนได้บังด้วยนะ
กู กูแทงเองเท่ากับ กูแทงเองเท่ากับ กูแทงเองเท่ากับเฮ้ย เออเหี้ยกูโดนไล่เหี้ย เออ
ไม่น่ารอด
ตาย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 แน่เอือ
I smell evil.
ให้กูเก็บสแต็กเถอะน้อง
Starlight
อื้อ ใช่ ไปเลย
อีกยี่สิบสี่สแต็ก ยี่สิบสอง
Oh, I hope you weren't nice and I feel bad.
ไงอะสโมเดอร์
ยี่สิบสอง ยี่สิบ อีกยี่สิบสแต็ก ยี่สิบสแต็ก
เหลือ stack ให้สโมเดอร์เหลือ
ยี่สิบสแต็ก
stack ให้สโมเดอร์หน่อย
There's so much room to run around.
โอ้ยเฮียกูยังไม่ทันทำเฮียอะไรเลยซาย่าซอยกูตายได้ไอ้เฮีย
เอ้ยเอ้ย อีกเก้าสแต็ก
ไม่เอาบางถอยไอ้บางหยุด
<coughs>
ไอ้บาง
โอ้ยชิต
ยังไม่ตายอีกเหรอไอ้ไซย่าเนี่ยมันถึงจังวะ
โอ้ชิต มันกดสัญญาไอ้เฮียแล้วกูหนีไม่ได้
เธอไป triple kill triple kill ไป
ยกอย่างเท่ เอาไอ้เฮียจะโดนกูอีกเหรอ
เบิ่ม
Do you see anything fun up there?
โอ
อย่านะตร้งนี้มีนะตรงนี้มีนะ
ยตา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 ยหากันหมด
This should help. Ooh, I'll find you.
สวย
นี่ยาโอทำให้หมดแล้วโอ้โหเทียที่
กูจะแตกใครเหยียบวะเนี่ยกูจะแตกฮัลโหล
ฝาพัดลมเกมตายห่ากันหมดไปเนี่ย
กูจะแตกไอ้เหี้ย
เนี่ยเป็นไงยายาโอทำไปให้หมดแล้วทุกคนนี่
โอ้ยเรียบร้อยฮะ
หมาแตก ตาย
ปล่อยเมาส์เลย
ตาย ตายหากันหมดไม่ได้
ตีบ้านมันตีบ้านมันเออนั่นแหละชนะแล้ว
นี่เป็นไงเธอยาโอทำไปให้หมดแล้ว
เป็นไงล่ะถ้าไม่เสียสละเหยียบเห็ดให้คือตายกันหมดอะเมื่อกี้
ยาโอทำไปให้หมดแล้ว
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไปละบาย